ด่วน แด๊ก Rock Rider ติดโควิด-19 อีกรายเลื่อนงานทั้งหมดพร้อมแจงไทม์ไลน์ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ วันที่ 5 มกราคม แด๊กเอกรัฐวงศ์ฉลาดหรือแด๊ก Rock Rider ได้ทราบผลการตรวจว่าตนติดเชื้อโควิด-19 และกำลังรอรถเพื่อเข้ารับการรักษาตามมาตรการต่อไป โดยทางด้านต้นสังกัดมีเรคคอร์ด ได้ร่อนจดหมายโดยมีข้อความระบุไว้ว่า เนื่องจากแด๊กเอกรัฐวงศ์ฉลาดหรือแด๊ก Rock Rider ศิลปินในสังกัดมีเรคคอร์ดรู้สึกมีไข้ต่ำและได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 ที่ผ่านมาซึ่งในวันนี้ วันที่ 5 มกราคม 2565 ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด-19 และจะเข้ามารับตัวเพื่อเข้ารับการรักษาตัวในเวลา 16 นาฬิกาตามมาตรการต่อไปทางศิลปิน แด๊ก Rock Rider ได้แจ้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและผู้ใหญ่ที่ในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงให้ทราบแล้ว โดยงานทั้งหมดของศิลปิน แด๊ก Rock Rider จะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะหายเป็นปกติ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยทางค่ายมี เรคคอร์ดจะติดตามเฝ้าระวังศิลปินอย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายนี้อยากฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตนเองและร่วมกันเฝ้าระวังกันนะครับ ขอแสดงความนับถือมีเรคคอร์ดทั้งนี้แด๊ก Rock Rider ก็ได้แจ้งไทม์ไลน์ย้อนหลังให้คนใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงได้ทราบและไปตรวจหาเชื้อทันทีวันที่ 29 ธันวาคมเดินทางกลับจากนครนายกรถยนต์ส่วนตัวไม่ได้แวะที่ไหน วันที่ 30 ธันวาคมอยู่บ้านทั้งวันวันที่ 31 ธันวาคม ช่วงบ่ายเดินทางไปรับประทานอาหารย่านรามอินทราและช่วงเย็นเล่นคอนเสิร์ตย่านบางใหญ่ รถตู้ทีมงาน วันที่ 1 มกราคมอยู่บ้านทั้งวัน 2-3 มกราคมเดินทางไปเที่ยวเขาใหญ่กับครอบครัว เหมาสถานที่ไม่มีบุคคลภายนอก วันที่ 4 มกราคม รู้สึกมีไข้ต่ำๆเลยเดินทางกลับบ้านโดยรถยนต์ส่วนตัว แวะเติมน้ำมันสระบุรีใส่แมสตลอดเวลาวันที่ 4 มกราคมช่วงหัวค่ำเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลสินแพทย์โดยรถยนต์ส่วนตัวและกลับบ้านมากักตัวรอผลตรวจวันที่ 5 มกราคมช่วงบ่ายโรงพยาบาล แจ้งผลเป็นบวกและโรงพยาบาลจะนำรถมารับไปกักตัวตามมาตรการเบื้องต้นทุกคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดตรวจ ATK ผลเป็นลบหากมีอัปเดตเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบ